สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของฮานอยค่ะ รูด 3 นอยเนาะ รูด 3 นอย สามรอบค่ะ รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP ค่ะ จะมี 5 เซียนในคลิปนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ ฮานอย ค่ะ นี่จะเป็นแนวทางของฮานอยค่ะ ฮานอยเจ๊ตาพารวยค่ะ รูด 3 นอยเนาะ วันที่ 9 ที่ผ่านมาค่ะ เข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ฮานอยค่ะ วันที่ 8 เข้าไป เข้า 65 เนาะค่ะ เลขออก 56 รอบ VIP ค่ะ แล้วก็เข้าวิ่งรูดเนาะ ของเจ๊ตา รูด 3 นอยค่ะ รูด 3 นอย นี่แนวทางใหม่ค่ะ รูด 3 นอยกับเจ๊ตาพารวย วันที่ 10 ค่ะ วิ่ง 7 กับ 2 สองตัวสี่หางค่ะ 72 73 29 28 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 77 22 สามตัวสามหาง 729 728 772 ค่ะ เน้นเจาะ 28 กับ 72 เด้อค่ะ สามตัว 728 ค่ะ รูด 3 นอยค่ะ มื้อนี้ไปกับเจ๊ตาเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญค่ะ รูด 3 นอยเพิ่น วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เพิ่นเข้าไป รอบพิเศษค่ะ 51 เนาะ หวยออก แต่ของเพิ่นเข้า 15 เนาะค่ะ ประวัติเพิ่น มื้อวันที่ 9 กับวันที่ 8 วันที่ 8 เพิ่นก็เข้าไปค่ะ แต่ว่าบ่แม่นตัวตรงเนาะ เป็นตัวบ่ตรงค่ะ เพราะว่าออก 60 ของเพิ่นเข้า 06 วิ่งรูดก็ 4 กับ 0 ค่ะ ฮานอย ช.ชัยชาญเนาะค่ะ มาไปมื้อนี้ค่ะ วันที่ 10 รูด 3 นอยกับ ช.ชัยชาญค่ะ รูด 3 นอยกับ ช.ชัยชาญ วิ่งรูด 6 6 กับ 1 ค่ะ 6 กับ 1 สองตัวหกหาง 61 62 63 14 13 12 เบิ้ลก็จะ 66 11 ค่ะ สามตัวสามหาง 16 14 613 163 ค่ะ ไปรูดสามนอยกับ ช.ชัยชาญเด้อค่ะ มื้อแลง 61 14 63 12 ค่ะ ตัวเน้นเพิ่น 614 แล้วก็ 163 ค่ะ สามตัวเนาะ รูดสามนอย รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP ค่ะ ไปต่อกันกับฮานอยเนาะค่ะ ต่อไปจะเป็นของเจ๊ปากแดงค่ะ รูดสามนอยคือกันเนาะ เจ๊ปากแดงรูดสามนอย วันที่ 9 ที่ผ่านมาค่ะ เจ๊ปากแดงของเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ ของเพิ่นเข้าไป ติ่งกล้องจักหน่อยพี่น้อง คือหลุดไป เข้าไปรูด 43 เนาะค่ะ วันที่ 9 ไปเบิ่งวันที่ 8 กันค่ะ ที่ 8 สองตัวหลุด เข้าไป 2 วันที่ 9 ก็หลุด ไปใหม่ค่ะ กับเจ๊ปากแดงฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้เนาะ เจ๊ปากแดงรูดสามนอยค่ะ จะมีสามรอบเนาะค่ะ ตอนแลง รอบ VIP 5 โมงครึ่ง รอบปกติ 6 โมงครึ่ง รอบ VIP ก็ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ รูดสามนอยกับเจ๊ปากแดงค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 6 สองตัวหกหาง 36 37 38 61 62 60 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 33 กับ 66 สามตัวสามหาง 361 362 336 ค่ะ ไปรูดสามนอยกับเจ๊ปากแดงค่ะ มื้อนี้วันที่ 10 เนาะ สามนอยกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปกับเจ๊ปากแดงเนาะ ต่อไปค่ะ ฮานอยของ อ.เพชรค่ะ ฮานอยของ อ.เพชร รูดสามนอยของวันที่ 9 เพิ่นก็เข้าไป 4 กับ 2 ค่ะ เข้าไปตัววิ่งรูดเนาะ สองตัวไม่มาค่ะ ฮานอยของ อ.เพชรเนาะ สองตัวไม่มา วันที่ 8 วันที่ 8 ก็มา 8 กับ 3 ค่ะ เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูด สองตัวไม่เดินเนาะ ฮานอยของ อ.เพชรค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ วันที่ 10 อ.เพชรรูด 3 นอยค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 2 สองตัวหกหาง 42 43 44 29 28 27 เบิ้ลก็จะ 44 กับ 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 429 428 442 ค่ะ วันที่ 10 มื้อแลงไปต่อกันค่ะ รูด 3 นอยเนาะ รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP เนาะค่ะ เน้นเจาะ 42 28 44 ค่ะ สามตัวก็สองหาง 428 442 ค่ะ เอาแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อรูด 3 นอยกับ อ.เพชรค่ะ สายวิ่งสายรูดนะ 4 กับ 2 เพิ่นเน้นทั้งสองตัวเด้อค่ะ 4 กับ 2 แต่ว่าสามตัวนี้เพิ่นเน้นสองหางเนาะ อ.เพชรเนาะค่ะ รอบพิเศษ 5 โมง 5 โมงครึ่งเนาะค่ะ รอบปกติก็ 6 โมงครึ่ง VIP ก็ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ รูด 3 นอย แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชร รูด 3 นอยเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปรูด 3 นอยกับล็อกเทียนทะเลค่ะ ฮานอยล็อกเทียนทะเลของเพิ่น วันที่ 9 เข้าไปวิ่งรูด 9 กับ 5 ค่ะ สองตัวไม่มาเนาะ สองตัวไม่มาค่ะ 3 ไม่เดิน เข้าไปแค่วิ่งรูด ฮานอยล็อกเทียนทะเล วันที่ 8 ของเพิ่นกะเข้าแค่วิ่งรูดเนาะค่ะ สองตัวกะบ่เข้าเนาะ กะขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ถ้าเลขหลุดเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พิจารณากันเอา ฮานอยล็อกเทียนทะเลตัวใหม่เพิ่นค่ะ รูด 3 นอย ตัวใหม่วันที่ 10 เมษามาแล้วค่ะ 3 กับ 8 ค่ะ วิ่งรูด สองตัวหกหาง 38 39 30 84 85 86 เบิ้ลกับ 33 กับ 88 ค่ะ สามตัว 384 385 338 ค่ะ สามหางเนาะ เน้นเจาะของเพิ่นก็ 38 84 30 ค่ะ แค่สามหางเนาะ สองตัวเนาะ สามหางค่ะ เพิ่นเน้นเจาะเนาะ สามตัว 384 ค่ะ 338 ค่ะ ตัวเด่นของเพิ่น ตามแคปหน้าจอค่ะ ตามต่อกับล็อกเทียนทะเล รูด 3 นอยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ แนวทางของล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอามาวางแนวทางเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ไปกับฮานอยเนาะ โชคดีรูด 3 นอยกับล็อกเทียนทะเลค่ะ มื้อแลง ขอให้พี่น้องโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็